กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC หมอลำแพรวพราวแสงทองพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องสิมีในส่วนของเรื่องดราม่าเกี่ยวกับเรื่องที่ทางคุณแพรวพราวแล้วก็ทางพระเอกซันเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นได้ไลฟ์สดแล้วก็พูดถึงเรื่องมีลูกกันนั่นแหละพี่น้องทาง FC แล้วก็ทางชาวเน็ตถึงขั้น ลั่นไว้แบบนี้ทันทีพี่น้องบอกว่า ลูกๆตัวเองได้ยินจะรู้สึกยังไงว่าซั่นว่า แม่จะมีลูกใหม่ทำไมทำอะไรไม่นึกถึงจิตใจลูกให้มากๆว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องหลายคนหลายท่านบอกว่าทำไมต้องมาพูดเรื่องนี้ ตัวเองก็มีลูกอยู่แล้ว ดูแลลูกตัวเองให้ดีก่อนไหมว่าซั่นว่า รักลูกตัวเองก่อนจ้า ให้เขารักลูกเราก่อนด้วยว่าซั่นว่าพี่น้องเว้าถึงว่าให้ทางพระเอกซันนั้น ให้มารักลูกเราด้วยว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคนบางท่านก็บอกว่าสองคนนี้อวดแต่เรื่องเดิมๆเนาะสงสารลูกไม่รู้อีโหน่อีเหน่ว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ยินดีนำถ้าทั้งสองอยากมีลูกก็คือสิน่ารักแล้วว่าซั่นว่าพ่อก็หล่อแม่ก็สวยว่าซั่นว่าถ้ามีแฝดก็จะดีเลยทีเดียวว่าซั่นว่าเห็นด้วยค่ะว่าซั่นว่า FC บางคนบางท่านเพิ่นก็เห็นด้วยแล้วพี่น้องเพิ่นก็แอบเชียร์เพิ่นก็บอกว่าสองคนเหมาะสมกันถ้ามีลูกก็คงน่ารัก แต่ว่าในส่วนของอ่าคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะก็บอกว่าเหลือโตนลูกๆของทางคุณแพรวพราวเนาะบอกว่าสงสารลูกๆทำไมต้องมาพูดเรื่องลูกใหม่ด้วยประมาณนี้พี่น้อง บางท่านก็บอกว่าลูกสองคนก็ยกให้เขาไปเลี้ยงเลยว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคนก็บอกว่าเลี้ยงลูกสองคนให้ดีแล้วก็ให้มีความสุขก่อนแม่ ให้มันดีกว่านี้ก่อนค่อยมีลูกใหม่ว่าซั่นว่าพี่น้อง สิมีก็บ่มีผู้ใดว่าดอกว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าลูกยังเล็กๆเอง อย่าพึ่งรีบสิว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าดูแลลูกตัวเองให้ดีก่อน หรือก่อนที่จะรับใครเข้ามาในชีวิต รบกวนสแกนให้ดีก่อนว่าเขารักลูกเราไหมว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าสงสารลูกสองคนว่าอ่าทางแม่นี่ก็คือให้เวลาแต่กับพระเอกซันว่าซั่นว่า เป็นหยังคือบ่ค่อยให้เวลากับลูกเลยว่าซั่นว่าไปทะเลก็ยังเอาทางพระเอกไปนำอยู่ว่าซั่นว่าแทนที่สิไปแต่กับครอบครัวกับลูกเท่านั้นว่าซั่นว่าพี่น้องท่านก็บอกว่าคำพูดคำจาห่วงความรู้สึกลูก ไม่สงสารลูกเลยเนาะว่าซั่นว่า นาริตะยิ่งขี้น้อยใจถ้ามาได้ยินแม่พูดแบบนี้ คงเสียใจว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ว่าบางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บอกว่า ถามความรู้สึกลูกก่อนหรือว่าให้แคร์ความรู้สึกลูกบ้างว่าซั่นว่า ยิ่งสถานการณ์แบบนี้ไม่ควรพูดเรื่องนี้ ไม่ควรพูดเรื่องมีลูกใหม่ อย่าห่วงแต่คอนเทนต์ อย่าอวดความรู้สึกกับผู้ใหม่ หรือ FC ที่เชียร์จิ้นว่าซั่นว่า ให้นึกถึงความรู้สึกลูกให้มากๆว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องบางคนบางท่านเพิ่นกา บอกว่าเอาจั่งซี้ซะ แก้ปัญหาแบบนี้ซะว่าซั่นว่า ลูกทั้งสองยกให้ผู้ใหญ่บ้านเอาไปเลี้ยงซะว่าซั่นว่าพี่น้อง อ่า เจ้าของก็จั่งสิได้มีความสุขกับผู้ใหม่แล้วก็มีลูกใหม่ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอาพี่น้องบาดนี้ ในส่วนของ FC หลายคนหลายท่าน หลายคอมเมนต์ของทางชาวเน็ตเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านก็เห็นด้วยละพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าอยากให้ทั้งสองลงเอยกัน แล้วก็อยากให้ทั้งสองมีลูกใหม่ เพราะว่าเห็นว่าทั้งสองเหมาะสมกันมากว่าซั่นว่า แต่บางคอมเมนต์หรือว่าหลายๆคอมเมนต์ก็ไม่เห็นด้วย กับการที่ออกมาพูดเรื่องมีลูกใหม่นั่นเองพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง แต่ในส่วนของบางความเห็นละเพิ่นก็บอกว่า อย่าไปยุ่งกับลูกเขาเลย ลูกๆเขาเอง เขาจะคิดยังไงน้อยใจอะไรก็เรื่องของเขาเถอะว่าซั่นว่าพี่น้อง เอาบาดนี้พี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันจั่งใดในเรื่องนี้พี่น้องคิดเห็นจั่งใดว่าทำไมเกิดดราม่าเรื่องนี้ขึ้นอีกเนาะ มีความคิดเห็นยังไงกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า